ครับเม็ดนี้ก็80สตางค์ครับฟ้าคามสวยครับ ฟ้าคามสว่างครับดูตัวจริงแล้ว สีคามสวย80สตางค์เกือบกะรัต สวยงามครับ พลอยแท้ต้องเจนาโช สีสวยครับ เราให้ดูด้านหลังด้วยนะครับ ดูด้านหลังก็คือคีบให้ดูก็ได้ครับสว่างครับ สว่างเดี๋ยวกันนี้ คีบให้ดูครับสว่าง เม็ดนี้สว่างใสไม่มืด โล่งครับ เข้าตัวเรือนหวานหยดเยิ้ม นะครับ อันนี้ให้ดูแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดครับเม็ดนี้80สตางค์ครับ เราคีบให้ดูก็ได้ครับ คีบให้ดูว่าก้นก็สวย ก้น ใสครับ ทำตัวเรือนไม่มืดครับ